เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ Vios ปีศูนย์ห้าโฉม Minor Change นะครับ Minor Change ไฟหยักครับ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับคันนี้ เป็น Vios แท้ปีศูนย์ห้าแท้ตรงรุ่นนะครับไม่ได้แปลงนะครับ ตัวท็อปครับ Ivory ไมล์ดิจิตอลนะครับตัวท็อป S ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้า ภาษีไม่ขาดเกียร์ออโต้ครับเครื่องเดิมๆไม่ติดแก๊ส ราคาแบ่งปันนะครับก่อนเก็บงานสี เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็คือสีมีตำหนิบ้างนะครับ ที่ประตูด้านข้างที่เห็นนะครับแล้วก็ตรงกระโปรงเนี่ยครับ ตามนี้ตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็คุ้มๆครับหรือถ้าซื้อไปเก็บงานหน่อยก็โอเคครับสวย เหมือนได้ทำสีใหม่ไปในตัวนะครับ ตัวถังหน้าหลังเดิมๆครับไม่มีชนหนักคานหน้าเรียบๆครับไม่มีชนถึงตัวคานตัวซุ้มนะครับ เรียบๆเดิมๆมีติแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเบาะเป็นสีครีม โดยรวมแล้วองค์ประกอบดีนะครับแผงลายไม้ ไมล์ดิจิตอลหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับเบาะหนังสวยสะอาดครับ ไอเวอรี่ตัว S นะครับ หายากแล้วนะครับตัวนี้ไอเวอรี่ด้วยเป็นตัว S ด้วยท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะครับก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูกันรอบๆก่อนนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกัน สวยๆเดิมๆครับมีเครื่องเล่นเสียงคุ้มๆครับคันนี้ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ